ที่นอนตัวนี้จะเป็นตัว Dunlopillo ตัวรุ่น Corby ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโครงสร้างยางพาราสำหรับใครหลายๆคนหลายๆท่าน ดูมิติการนอนของตัวยางพาราไว้แล้ว อยากซื้อที่นอนให้อาป๊าอยากซื้อที่นอนให้อาม้าอยากซื้อให้ที่นอนสำหรับคนที่น้ำหนักเป็นร้อยกิโลพวกตัวนี้สามารถรองได้อย่างดีเพราะตัวนี้คือที่นอนยางพารา ตัวนี้จะเป็นตัวโครงสร้างมิติการนอนของตัวยางพารา สังเคราะห์ที่เป็นตัวยางพารา แปดสิบ ผสมฟองน้ำ ยี่สิบ แต่เบสผิวหน้าจะออกแบบมามีการยืดหยุ่นสำหรับใครที่ปวดหลังง่ายสำหรับใครที่นอนลงไปแล้วต้องการมิติการนอนให้มีการโอบอุ้มโอบรับ เน้นความตึง เน้นความเสถียรเน้นการโอบอุ้มให้มันมีการกระชับแบบไม่ยุบเลย ตัว Corby ตัวนี้จะเป็นตัวโครงสร้างยางพาราสังเคราะห์ที่เป็นตัวโครงสร้างอัดแน่นทั้งหมดนะครับใครชินกับการนอนที่นอนแข็งๆต้องการแบบแข็งๆเลย พี่จ๊ะพี่จ๋าดูที่นอนตัวนี้เลยนะอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้ว ถ้าถามผมติดตลกแม่งแข็งกว่านี้ก็นอนพื้นแล้วพี่ แต่มันดีกว่าเพราะมันมีการยืดหยุ่นจากยางพาราที่มีความแน่นพิเศษสำหรับใครที่น้ำหนักเป็นร้อยโลสำหรับใครที่ต้องการการนอนที่แผ่นหลังตึงเปี้ยสำหรับใครที่ต้องการการนอนที่มีความกระชับ แล้วต้องการพลิกตัวง่ายๆ ที่นอนตัวนี้เลยครับ Corby ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่จะไม่สามารถเอาที่นอนตัวไหนแข็งได้เท่านี้อีกแล้ว ใครที่แบบหุยน้องที่นอนนุ่มๆกระโดดลงไป โดดตัวนี้ไปเนี่ยผมบอกก่อนเลยดังแอ๊ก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  แต่วันนี้เหมาะสำหรับคนที่เน้นความแน่นพิเศษจริงๆ น้ำหนักคนที่น้ำหนักเยอะจริงๆสำหรับคนที่เน้นต้องการแก้ปัญหาปวดหลังจริงๆ พี่ดูที่นอนตัวนี้ Corby จะเป็นหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำ